SUPERCHART อันดับที่ หนึ่ง เพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮา มนแคนแก่นคูน ลำเพลินวงศกร มาแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับเพลงเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาที่หนุ่มมนแคนแก่นคูนร้องกับลำเพลินวงศกรบอกเลยตอนนี้กระแสดีมาก ยอดวิวก็พุ่งทะยานสุดๆ โดยเฉพาะตามคลื่นวิทยุลูกทุ่งทั่วประเทศ ก็ติดชาร์ตอันดับต้นๆไปแล้ว อย่างที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็ขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง สอง สัปดาห์ต่อเนื่องเรียบร้อยค่ะ
สวัสดีครับลำเพลิน วงศกรนะครับผม ก่อนอื่นนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของลำเพลินและของไอ้มนต์แคนนะครับที่ทำให้เพลงเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาครับติดอันดับหนึ่งคลื่นลูกทุ่งรักไทย เก้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้ดีใจหลายๆด้วยครับผมขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงขอบคุณพี่ดีเจนะครับทุกท่านเลยนะครับผมแฟนคลับแฟนเพลงผู้เพิ่นขอเพลงมานะครับผมเฮ็ดให้เพลงเพิ่นบ่แม่นเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮานะขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของคืนนะครับผมดีใจที่สุดครับผมจังใดกะฝากฟังฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจลำเพลินแล้วก็ไอ้มนต์แคนนะครับให้เพลงเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮากันหลายๆเด้อครับเขาไปขอกันหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย